สวัสดีจ้า สวัสดีวันวาเลนไทน์เด้อจ้า มื้อนี้สายใจก็มากินปลาหมึกลวกจิ้มจ้า มากินนำกันเด้อจ้า อยู่คนเดียวก็เลยกินคนเดียวเด้อ หาหมู่กินเด้อนี่มากินนำกันเด้อจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขมากๆเด้อจ้าเด้อ อยู่คนเดียวก็สุขได้จ้า พูดแล้วพูดแล้ว <laughs> อย่าสิทุกข์อย่าสิเครียด ม่วนม่วนยาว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 ไปจ้ามื้อนี้จ้า มากินนำสายใจเด้อจ้า คิดฮอดเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ก็ได้บักพริกมาจากเมืองไทย ตำแจ่วเลย แต่ว่าอ่าก็เผ็ดอยู่จักหน่อยอยู่ <laughs> ก็แซ่บคือกันจ้า ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สายใจนะคะ ขอบคุณเด้อจ้า เดี๋ยวจะตามกลับไปเด้อจ้า I love.